สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอ HoraHoro โอมากับดวงค่ะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตะ ตัวตนของท่านในแนวทางความคิด ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ก็จะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการอยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ กับชีวิตของเรานะคะ ในที่นี้เนี่ยก็แปลความหมายได้หลากหลายรูปแบบนะ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการอยากจะลองไปพัฒนาความรู้ความสามารถใหม่ๆของตัวเอง เพื่อก่อให้เกิดแบบประสิทธิภาพประสิทธิผลในเรื่องของการทำงาน เป็นการ up level ให้กับตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นอาจจะไปเรียนภาษาเพื่อเอาไปสมัครงานในองค์กรที่ใหม่ แล้วก็ทำให้เราได้รับตำแหน่งที่มันมั่นคงดีขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงอาจจะเป็นในเรื่องของ ลู่ทางการงานที่เราคิดว่าน่าจะทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมที่เราเคยทำมา คือหาอะไรทำเพิ่มเติมนอกเหนือจากสิ่งเดิมที่ทำมานั่นเองนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการวางแผนและศึกษาอยู่นะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของหีนะ ความหายนะ ความไม่ดีไม่งาม ช่วงนี้เนี่ยอย่าใจร้อน ทำอะไรเนี่ยคือจะต้องใช้เวลาหน่อย ให้เวลากับมันหน่อย ค่อยๆทำตัวเหมือนกับกำลังก่อร่างสร้างตัวก่ออิฐฉาบปูน คืองานก่อปูนเนี่ยบอกเลยว่า ก็คือถ้าทำใช้เวลากับมันนิดนึงเนี่ยอาจจะช้านะคะ แต่สวยงานออกมาดีงานออกมาเนี้ยบมากกว่าที่จะใช้เวลาแบบอ้าวชาบกอชาบกอคือถ้าไปเร่งๆเนี่ยงานมันอาจจะออกมาไม่ดูดี เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมกับทุกๆเรื่องกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ใช้ความใจเย็นเข้าว่าแล้วมันจะเป็นผลในทิศทางที่ดีตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาเนิ่นนานกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตมันอาจจะติดขัดไปบ้างก็ต้องรอมันให้ได้ต้องอดทนรอหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของทนัง ทนังก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การใช้เงินในช่วงระยะเวลานี้นะ ก็จะมีการควบคุมเกณฑ์การใช้จ่ายเงินด้วยตัวของเราเองนี่แหละนะคะ คือเสื้อผ้าช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหน work from home เสื้อผ้าก็ไม่ต้องสวยแล้วกัน ไม่ต้องช้อปปิ้งเสื้อผ้าใหม่ๆแล้วกัน อาจจะมีบ้างพอประมาณประปรายนะ แต่ไม่ได้มากเท่ากับที่ผ่านมาที่เคยเป็นมา เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาของการที่วางแผนการเก็บออมเงินอยู่นั่นเองต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตา ปิตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเรานะคะ ช่วงระยะเวลานี้เนี่ยหัวหน้าของเราเนี่ยเขาก็ มองตัวคุณเองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากๆ ทำงานเพียงคนเดียวเหมือนกับมีลูกน้องหลายคนอยู่ในคนคนเดียวกันนะคะ ก็ถือว่ามุมมองของเขาที่มองต่อเราเนี่ยค่อนข้างจะดี ดังนั้นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือนสำหรับท่านที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยมีความคาดหวังได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตา มาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของสุขภาพที่จะต้องไปตรวจเช็คอยู่บ้างเป็นเรื่องของการตรวจเช็คสุขภาพประจำเดือนประจำปีแล้วตัวเราเองก็อาจจะต้องคอยไปดูแล take care ท่านหรือแม้กระทั่งไปเปิดแฟ้มเอกสารดูสักหน่อยว่าอ้าวคุณแม่ตกลงเดือนนี้มีนัดกับคุณหมอนะอาจจะต้องคอยเตือนคอยเช็คให้ท่านหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตรงนี้นะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคาโภคาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ นอกเรื่องนิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่ ลุ้นเกี่ยวกับโชคลาภนะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคาดหวังได้เกี่ยวกับตัวเลขของบ้านของที่อยู่อาศัยให้โชคให้ลาภต่อท่านนั่นเองนะคะหรือสำหรับท่านใดก็ตามที่คาดหวังคาดคิดเกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะซื้อบ้านอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะคาดหวังได้ทำธุรกรรมทางการเงินได้ประสบความสำเร็จดีมีโอกาสจะมีบ้านดั่งใจหวังอย่างแน่นอนค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชฌิมา มัชฌิมาก็คือความพอประมาณปานกลาง หรือสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับตัวคุณเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความทิฐิในตัวเองเกี่ยวกับความถือตนในตัวเองอยู่นะคะเพราะว่ามันมีในลักษณะที่จะต้องแบ่งแยกแตกกันออกไป อาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวถ้าเราไปถือทิฐิเราไปทะเลาะกับเขามีปัญหากันมากๆในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะแยกกันไปคนละทิศคนละทางหรือในความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ก็ระมัดระวังเรื่องของการที่ต่างคนต่างมีทิฐิของตัวเองแล้วก็กลายเป็นว่าเราไปต่อกันไม่ได้ถึงจุดทางแยกนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ บรรทัดที่2ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางพฤติกรรม เงินล่วงหล่นมาจากฟ้ามากมายขนาดนี้ค่ะพฤติกรรมของคุณช่วงนี้คืออะไรไขว่คว้าแต่เรื่องเงินและเงินและเงินเท่านั้นคือสิ่งที่เยียวยาจิตใจของเราได้มันก็เลยเกิดไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะทำงานที่จะหาเงินงานหลักมีแล้วงานรองมีหรือยังงานรองที่2ล่ะงานรองที่3ล่ะคือเรียกได้ว่ามี passion กับในเรื่องของการหาเงินช่วงนี้มากๆเลยค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของกดุมภะ เกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินโดยตรงนะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละกำลังมองหาลู่ทางเกี่ยวกับเรื่องของการเงินใหม่ๆลู่ทางช่องทางการเงินใหม่ๆรายรับใหม่ๆเงินเดือนลู่ทางใหม่นะคะเรียกได้ว่ามีพลังเหลือล้นซะเหลือเกินพอพูดเรื่องเงินปุ๊บนี่โอ้โหรู้สึกว่ามีไฟมีพลังที่จะทำต่อทั้งนั้นเลยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะคือเรื่องของเพื่อนเพื่อนในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะมีเป็นคนควงกระบองไฟนั้นมันหมายถึงว่าเป็นเรื่องของความทุกข์เป็นเรื่องของความเดือดร้อนใจแต่มันยังเป็นลักษณะที่เขายังไปต่อได้คือเราอาจจะได้รับข่าวจากเพื่อนหรือว่ามีเพื่อนโทรมาแบบถามไถ่สารทุกข์สุขดิบรวมไปถึงเขาก็จะระบายความทุกข์ความเครียดของเขาให้เราฟังว่าแบบเขาเครียดมากเลยเขาทุกข์มากเลยช่วงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องเปิดใจรับฟังกับสิ่งเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการจะช่วยเหลือญาติพี่น้องโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์คุณอาจจะต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ถ้าเกิดว่าคุณช่วยเหลืออะไรไปมันอาจจะมีผลกระทบเดือดร้อนตามมายกตัวอย่างเช่นถ้าไปค้ำประกันให้เขาสุดท้ายท้ายที่สุดคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ชำระค่าใช้จ่ายให้กับญาติพี่น้องของเราแทนนั่นเองก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ให้ดีๆตัดสินใจด้วยตัวเองดูนะต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะคือเรื่องของลูกเรื่องของ บริวารที่จะบอกว่าไงดีเป็นคนอายุน้อยที่เราค่อนข้างรักแล้วก็สนิทสนมเหมือนลูกนะคะช่วงนี้เนี่ยถ้าถามถึงเกณฑ์ของการมีบุตรมีลูกท่านใดที่อยากจะมีนะคะก็ยังคาดหวังไม่ได้นะยังไม่ได้มีเกณฑ์โดดเด่นชัดเจนขนาดนั้นรวมไปถึง ช่วงนี้ก็จะหมดการใช้เงินไปกับลูกหลานของเราถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนที่มีลูกหลานอยู่แล้วรวมไปถึงท่านใดที่ไม่มีลูกหลานก็จะหมดเงินไปกับการช่วยเหลือบริวารช่วยเหลือลูกน้องช่วยเหลือคนที่อายุอ่อนกว่าเราแล้วเราก็ให้ความรักความเมตตาอยู่ภายใต้การปกครองดูแลของตัวคุณนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริคู่ศัตรูคู่อาฆาตณจุดนี้เนี่ยคนที่เคยโกรธเคืองกันคนที่เคยเกลียดกันคนที่เคยมีปัญหากันจะกลับมาคืนดีจะกลับมาปองดองจะกลับมาลงเอยกันได้ด้วยดีพูดคุยกันได้ด้วยดีอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิคือเรื่องของความรักสำหรับท่านที่โสดก่อนเลยช่วงนี้ก็จะค่อนข้างสนใจเกี่ยวเรื่องของการทำงานหาเงินอีกแล้วค่ะชาวราศีสิงห์เนี่ยไม่สนเรื่องความรักเลยก็ว่าได้นะคะในช่วงเดือนนี้นะคะโดยเฉพาะท่านที่โสดเนี่ยยิ่งแบบเฮ้ยสนเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียวเลยและสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วช่วงระยะเวลานี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เพราะต่างคนต่างจะช่วยเหลือ เกี่ยวกับเรื่องของหนทางลู่ทางทางด้านการเงินใหม่ๆให้กับเราทั้งคู่นั่นเองนะคะโอเคค่ะบรรทัดที่3ไพ่ใบแรกตำแหน่งแรกเลยนะคะตำแหน่งของมรณะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของลูกหลานถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนที่มีลูกหลานนะรวมไปถึงท่านใดที่ไม่ได้มีลูกหลานค่ะจะไปลงเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นเด็กของเราความคิดอะไรที่มันตื้นๆเอาแต่ใจตัวเองมีความคิดแบบเป็นเด็กๆแล้วก็ไม่เปิดฟัง คำแนะนำจากใครนะคะดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้เพื่อที่จะให้การงานการเงินเป้าหมายที่คุณวางแผนเอาไว้เนี่ยมันจะได้เป็นลู่ทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภาสุภาคือเรื่องของคุณงามความดี ช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันก็จะมีการวางแผนใน2ลู่ทางมีทางที่ดีและมีทางที่ไม่ดีมีทางที่เป็นแสงสว่างและมีทางที่เป็นขวากหนามดังนั้นจะตัดสินใจทำอะไร อย่ามองตัวเองในมุมที่เอาตัวเองเป็นใหญ่นะมันจะเหมือนเด็กคนนึงที่ตัดสินใจอะไรแบบนั้นนะคะก็เปิดใจรับฟังคนรอบข้างมีสติกับตัวเองให้มากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้เรามีภูมิมีประสบการณ์ที่มันเพียงพอต่อการที่จะตัดสินใจจะได้มั่นใจว่าเราจะเดินไปในทางที่ถูกที่ควรนั่นเองค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของกรรมะการงานช่วงนี้ก็จะชัดเจนในเรื่องของการแบบอยากจะหาลู่ทางใหม่ๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เคยทำมาก็จะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เกิดเป็นผลในทิศทางที่ดีต่อตัวคุณเองนั่นเองค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภะลาภะปรากฏ แหวนเพชรเม็ดงามนะคะอัญมณีที่มีมูลค่าที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะคือ ลาภะเนี่ยหมายถึงความมั่นคงแล้วปรากฏเป็นเพชรเม็ดงามนั่นหมายความว่าการที่เรามองหาลู่ทางใหม่ๆหาโอกาสให้กับตัวเองในด้านใหม่ๆมีมุมมองใหม่ๆก็จะนำพามาสู่เรื่องของความมั่งคั่งมั่นคงการงานการเงินอย่างชัดเจนชาวราศีสิงห์ดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงนี้มากๆเลยค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะถ้าถามว่าที่ผ่านมาป่วยจะหายดีไหมช่วงนี้จะกลับมาแข็งแรงดีมากการผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือเปล่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรเลยหรือไปตรวจโควิดมาจะติดโควิดหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ติดแน่นอนนะคะดังนั้นสุขภาพช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะและส่งตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งทาสาแล้วก็ตำแหน่งทาสีนะ ตำแหน่งทาสาเนี่ยเป็นตำแหน่งของบริวารที่เป็นเพศเดียวกันกับเรานะคะช่วงนี้เนี่ยทำงานกับเพศเดียวกันปวดหัวปวดใจนะ สั่งอย่างนึงได้อย่างนึงนะคะเหมือนกับเอ๊ะเราก็ว่าเราสั่งไปแบบนี้นะแต่ทำไมเขาทำมาอีกอย่างนึงนะก็ค่อนข้างจะงงนะคะแล้วก็เหมือนกับทำงานร่วมกันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะตรงกันข้ามเลยก็คือว่าถ้าทำร่วมกันกับเพศตรงข้ามนะในช่วงนี้ก็คือต่อให้จะเป็นการประสานงานกันผ่านทางผ่านด้านการประชุมผ่านซูมหรือ work from home ต่างคนต่างแยกย้ายแต่ไลน์บอกกันโทรศัพท์คุยหากัน FaceTime ต่างๆนานาก็ไม่ได้เป็นผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานแต่อย่างใดถ้าคุณทำงานร่วมกับบริวารเพศตรงกันข้ามช่วงนี้จะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีเห็นงานเห็นเงินประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนค่ะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นี้นะคะ